เอยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้ แล้วก็อยู่กับเกมขุดแร่อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำอุปกรณ์ 6 ดาวกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยใช้อุปกรณ์ 5 ดาวกันทั้งตัวแล้วเนาะก็ได้เวลานะครับที่จะ มาอัปเกรดให้มันเป็น 6 ดาวละ ซึ่งสำหรับสถานที่ในการทำนะครับก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แล้วก็วิธีในการทำเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าครับว่าสถานที่เนี่ยอยู่ไหนนะครับสำหรับสถานที่เนี่ยก็ อยู่กลางบ่อแมกมาเลยทุกคน นี่เลยครับ อัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็ สำหรับวิธีอัปเกรดให้เป็น 6 ดาวนะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์นะครับที่มีชื่อเป็นชื่อเดียวกัน แล้วก็ระดับ 5 ดาวเหมือนกันครับ นี่เพื่อหลอมให้กลายเป็น 6 ดาว แบบนี้ครับนี่ ซึ่ง ถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มครับทุกคนหนึ่งเลยนะ เราเสีย 1,000 fragment ต่อให้เป็น ไอเทมระดับ epic นะเนี่ยอันนี้ epic ก็เสีย1,000แล้วก็ ระดับสีแดงนะครับ ก็เสีย1,000เหมือนกัน ถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างเท่าเทียม แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยที่แบบ อยากทำ epic หรืออยากทำอะไรที่มันต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ต้องจ่าย1,000เท่ากันนะเนาะมันก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้มอะ ถ้าจะจ่ายให้คุ้มจริงๆเนี่ยไปจ่ายประดับแดงเลยคุ้มสุดครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มนะทุกคนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย6ดาวใช่ปะ ปกติอะ luck ของผมอะมันตัน7อยู่แล้วมั้ง น่าจะตัน7อยู่แล้ว แล้วก็ speed เนี่ยมันตัน40ทั้งคู่ เนี่ยทุกคนจ่าย 1,000 frag อะ แล้วแลกกับถ้าสมมติอันนี้ 100% นะ สมมติ 100% นะ luck เพิ่มมาแค่1แต้มอะ จ่าย 1,000 นะ แล้วก็ speed เพิ่มมา5% อย่างละ 5% อะผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันน้อยไปหน่อยปะ <laughs> มันน้อยเกิน อ่ะเนี่ยครับทุกคน อย่างเช่นกำไรแดงผมนะ อ่ะปกติเนี่ย luck ผม 90 อยู่แล้วทำเป็น 6 ดาวเนี่ย มันก็เพิ่มมาแค่ 10 อ่ะ แค่ 10 นะ แล้วก็ไซบูทเนี่ยของผมก็ 90 อยู่แล้วถ้าตัน มันก็เพิ่มมา 10% แล้วก็ sell boost เนี่ยของผมก็ประมาณ 180 ใช่ปะ180 stat max ของ 5 ดาวนะ พอเป็น 6 ดาวเนี่ย max 200 เพิ่มมา 20% มันดูไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน แถมเราต้องไปทำเปอร์เซ็นต์ใหม่ด้วยนะครับ ใช่ แล้วก็ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไหนๆก็พูดละ ก็ถ้าทุกคนนะครับมี ที่มันเป็นแบบ 100% ทั้ง2วงนะ100%ทั้ง2วงเนี่ยแล้วเอามาทำเป็น6ดาวอ่ะ6ดาวมันก็จะ 100% ไปด้วยครับ แต่ถ้า อย่างวงนี้ใช่ไหม 70% กับ 60% เนี่ยมันจะอยู่เลนประมาณแบบกลางๆนี่แหละทุกคน อารมณ์แบบ อาจจะต่ำกว่า60นิดหน่อยหรืออาจจะ เลย70นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบมันจะเฉลี่ย2วงนี้เข้าด้วยกันนะ ก็มันจะอยู่เรทประมาณ60กว่า70ถึง60อะไรประมาณนี้แหละทุกคนคือมันจะเฉลี่ยกันครับแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกันเนี่ยค่าเฉลี่ยที่มัน มีช่องว่างเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลดลงมั้ง อย่างเช่นแบบประมาณแบบ70ทั้งคู่70นิดๆ70ปลายๆเอามารวมกันก็น่าจะ ได้ประมาณแบบ น่าจะอยู่ในเลนจ์70นะคิดว่า เพราะว่าเขาเฉลี่ยกันครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนคือในมุมมองของผมเนี่ยผมว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะทุกคนแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะเอียงไปทางข้อเสียซะมากกว่า ก็เอาข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยก็คืออ่ะทุกคนเห็นไหม100 100 200เนี่ยมันก็คือเต็ม 100% ใช่ปะ แต่ว่าปกติแล้วอ่ะของเราถ้าเต็ม 100% นะครับใน5ดาวเนี่ยมันก็จะเป็นแค่90 90แล้วก็180ใช่ไหม อ่ะก็คือมันต้องทำให้100อ่ะมันถึงจะได้ stat เนี้ย แต่ถ้าพอเราทำเป็น6ดาวแล้วเนี่ย เราทำสักประมาณ 90% อ่ะเราก็อาจจะได้ stat ในของ5ดาวที่มันเป็น 100% แล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี แต่ผมว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มอะทุกคน คือเราต้องทำ 90% เลยนะ 90% ขึ้นไปอะมันถึงจะได้เปอร์เซ็นต์ของ5ดาว แต่ถ้าแบบต่ำกว่านั้นนะมันก็คือ ประดับ5ดาวดีๆนี่เองอะ <laughs> ก็คือประดับ5ดาวดีๆนี่เองนะ แล้วแบบ ถ้าไปทำเปอร์เซ็นต์ใหม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำเปอร์เซ็นต์ใหม่ได้ไหมถ้าไปทำเปอร์เซ็นต์ใหม่เนี่ยเผลอๆมันก็แพงขึ้นด้วยนะเพราะเราทำเป็น6ดาวมาแล้วอะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมก็เลยมองว่า มันก็มองเป็นข้อดีได้แต่ อาจจะไปทางเสียซะมากกว่า <laughs> ก็ทุกคนคิดว่ามันดีหรือมันแบบมันแย่ครับก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน หลักๆก็ประมาณนี้เลยครับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรเยอะ ก็ถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย